ณโรงงานของเล่นอันน่าพิศวง พี่ฟ้าแห่งช่อง RegalB ได้ถูกจับเข้ามายังสถานที่แห่งความน่ากลัวแห่งนี้ ก็ใช้เดียวไปเลยละกัน โอ้ my god อะไรเนี่ยที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ เตียงอยู่ตรงนี้ด้วย ขอนอนได้ไหมอะง่วงง่วงไม่ไหว ก่อนที่จะนอนเนี่ย จริงๆเราก็ควรออกจากที่นี่ก่อนนะ เพราะที่นี่มันดูน่ากลัวมาก ดูดิ ดูไฟสีแดงพวกนี้ น่ากลัวจัง มืดก็มืดไปดีกว่า ออกก่อน ไม่อยู่หรอกเด้อ กลับไปนอนเตียงตัวเองน่าจะดีที่สุด ทางเหมือนจะมีผีออกมาเลย เฮ้ย มีบ้านของเล่นอยู่ตรงนี้ด้วยอะแสดงว่าที่นี่ต้องมีเด็กอยู่ดิ มีกล่องสมบัติแต่ไม่มีกุญแจไขนะ เราต้องออกจากที่นี่ก่อนแหละ ทางนั้นมันกั้นนะเอาไม้กั้นเอาไปทางนี้ เปิด แหมอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะไอ้เจ้าตัวสีฟ้านี่มันคุ้นๆหรือเปล่าเฮ้ย นายใช่ฮักกี้หรือเปล่า แล้วนายคืออะไร ไดโนเสาร์ โอเค ดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องหาทางออก นั่นมีประตูอยู่ด้วย เอาต้องใช้กุญแจสีแดง โอเค หากุญแจกัน นี่อะไรอะไม่มีพลัง แต่มันมืดมากเลยที่นี่เขาจ่ายค่าไฟบ้างปะเนี่ย โอ้ no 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 เปิดบ่ได้ใช่ไหมเปิดได้บอเปิดได้บอ เปิดบ่ได้ ก็ต้องหากุญแจอย่างเดียวใช่ไหมโอเค อันดับแรกคงต้องหากุญแจก่อนจริงๆอะนะ ก่อนที่จะไปเปิดประตูโน่น ใช้มือสีฟ้าเพื่อแกว่ง ใช้มือสีฟ้าเพื่อแกว่ง อันนี้เหรออุ้ยโอ้ my god ใครมาทำกุญแจสีแดงตกไว้แถวนี้บ้างเปล่าจ๊ะ ฮัลโหล กุญแจสีแดงเฮ้ย อันนี้ก็โดนกั้นเหมือนกันเหรอ อุ้ยอะไรอะตกใจ บันได ตรงนี้มีห้องอะไรด้วย ฮัลโหล มีคนอยู่ไหมจ้า ตามหากุญแจสีแดงอยู่จ้า สวัสดีจ้าไงกุญแจสีแดง so easy นะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะเอ้ยว่าไป เดี๋ยวผีออกมาจะแย่ละเอาละตอนนี้เราต้องกลับไปที่ห้องนั่นซะก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บกุญแจมาแล้วจ้า กุญแจ go เยี่ยม very good นี่ห้องอะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นห้องทำงานหรือเปล่า มีโต๊ะมีเก้าอี้แบบนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมด โอ้ย ไปอยู่อะไรตรงนั้นน่ะฮะ ผู้สาว อยู่อะไรตรงนั้นอุ้ย หายไปแล้วเฮ้ย หายไปแล้ว เฮ้ย โอเค เดี๋ยวถ้าขึ้นท่อนี่ไปจะไปเจอเขาใช่ไหม โอ้ยหนอ มาทำอะไรอยู่ตรงนั้นเนี่ย เฮ้ย นั่นไงอยู่นั่น เฮ้ย เธอ ฉันว่าเราต้องหาทางเปิดไฟซะก่อนนะ เปิดเครื่องกำเนิดไฟน่ะ สวิตช์ power อ๋อ เราต้องเปิดไฟใช่ไหม โอเค เข้าใจแหละ มันมืดตื้อ นี่ป่ะ มีโอ้โห ลูกศรชี้ขนาดนี้ไม่รู้เลยมั้ง นี่เปิดแล้วเปิด ไงต่ออ่ะ นี่ไฟมาหรือยังอ่ะ มืดยังมืดตื้ออยู่เลย ทำไงต่ออ่ะเธอ อันเสานี่เหรอเปิดเสานี่เหรอป๊าบเขาให้ รูปร่างเหมือน ไอ้นี่เหมือนกันนะไมโครโฟนอะร้องเพลงกันสักหน่อยไหมโอเคขอบคุณที่เปิดให้เอาล่ะเราไปสถานีต่อไปกันเถอะงั้นเหรอเธอโอเคกลับไปที่เดิมป่ะไอ้ตรงประตูนั่นป่ะประตูที่เรายังเปิดบ่ได้ ประตูมือแปะนะสแกนมือไป go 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 เปิดประตูกันครับ ไปครับพี่น้อง นี่ไงจริงด้วยจริงด้วยโอ้มือบ่โดนเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วไปเร็วไปโลดไปโลดฉันอยู่ในนี้ ในไหน ในนั้นหรือเปล่าหรือในไหนเฮ้ยโอเคน่าจะมีประตูนี้ประตูเดียวแล้วแหละเฮ้ยอุ้ย เธอ เพื่อนฮัลโหลอยู่นี่เองว่าไงอะเป็นไงเฮ้ยเดี๋ยวนั่นมือใคร เฮ้ยมือยาวยังกับแม่นาคแน่เดี๋ยวก่อน ฉันต้องลงไปในนี้จริงดิต้องลงไปจริงดิเฮ้ยเอาจริงเหรอเพื่อน ฮะ ลงเหรอโอเคลงก็ลงไปกันโอ้ โอ้ เอ๊ะ นี่มัน เกม station เลย อะไรกันคะเนี่ยเราทะลุมิติมาเหรอแต่ที่นี่ก็มืดตื่นอีกแล้วอ่ะต้องไปหาที่เปิดไฟอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคเครื่องที่หนึ่งเปิดตรงนั้นมีตุ่มมีตุ่มมีตุ่มอะไรตบตุ่ม ตบตุ่มป้าบเข้าให้อ๋อไม่ มือสีฟ้าเดเปิดยัง ต้องจังซี่โอเคโอเคโอเคมีเครื่องอยู่อีกเฮ้ยโอ้โหเกือบตกรูเกือบตกรู อะเฮ้ย ตกใจ ตกใจหมดเลยเอาใหม่นะต้องระวังอย่าตกรูเฮ้ยกระโดดกระโดดเอ้ย ยอดเยี่ยม โหลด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 ป๊าบ เรียบร้อยเรียบร้อย ไปที่ game station เยี่ยมมาก นี่ไงทางเปิดแล้วใช่ไหม กดตุ่มเลยเปิดโอ้ อะไรเนี่ย เพิ่งเคยเข้ามาที่นี่เป็นครั้งแรกนะเฮ้ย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 สวัสดี เฮ้ยไม่อยากหวัดดีเลยทำไมเนี่ยโอ้ my god นี่มันคุณแม่ขายาวแขนยาวโอ้ my god นี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แม่นาคด้วยทำไมเราไม่มาเล่นเกมกันหน่อยล่ะ ถ้าคุณชนะล่ะก็ ฉันก็จะให้ของไปละนะฮะเอาเดี๋ยวเราต้องเล่นจริงดิโอ้ my god โอ้ my god ต้องเล่นจริงเหรอไม่เล่นไม่ได้เหรอ ก็ไม่ได้ชอบเล่นเกมขนาดนั้น คงไม่มีทางอื่นนอกจากต้องเล่นใช่ไหม Welcome ด้วย Welcome นะ my friend สวัสดียินดีต้อนรับจากเด็กน้อย สวัสดีค่ะคุณแม่ หาคันโยกนะจ๊ะเราจะได้เริ่มเกมกัน อย่างนั้นเหรอคะงั้นหนูไม่กดละค่ะคันโยกหนีก่อนค่ะนี่หรอเกมแรกจดจำเพลงเหรอโอ้โห ชีวิตนี้ร้องได้แต่เพลงเกาหลีนะคะ รู้จักไหมคะ BTS นะคะ โอ้ตกใจตกใจตกใจเงาตัวเองเฮ้ยไม่มีทางอื่นหรอ หนีได้ไหม ไม่อยากไปเลยต้องเข้าไปตรงนี้ใช่ไหม อะไรเนี่ย มืดมาก คุณแม่จ่ายค่าไฟบ้างเปล่าคะ ฮัลโหลโอ้ยนั่นตุ่มอะไรกดได้หรือเปล่า ไม่น่าได้ มีลูกกรงกัน เราอยู่ใต้ดิน เราอยู่ใต้ดิน มองไม่เห็นเลย มืดไปปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยเราลงมาที่ไหนเนี่ย ไม่มีสีอหย่างอะเอ้ย ตุ่มนี้กดได้ไหมเนี่ยเอ้ยคันโยก ปั๊บ ห้องปั้น นี่คือห้องปั้นอย่างนั้นเหรออุ้ยมือสีเขียว เรามีแต่มือสี อ๋อ สองอันรวมกันเป็นสีเขียวไง นี่ไง จีเนียสสุดๆ นี่ อ้าว ทำไมอะเปิดเครื่องก่อนเหรอ โอเคได้ ตู้ดูด อุ้ย ตกใจไอ้ต้นนั่นอะตู้ดูดเลยตู้ดูด ตู้ดูด ได้ยังอะตาดัด ตีดิดตีดิด อะไร ดูเหมือนไม่มีสี ไม่มีสีอะไรอะเราต้องหาสีมาวางไว้ในเครื่อง เนี่ยเหรอ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า หาสีเหรอ สีไม้ระบายน้ำได้ไหม สีทนได้ แต่ตอนนี้สีอยากออกจากที่นี่ สีแดงแรงสุดๆ แล้วจะเอาสีจากที่ไหนมาต้องเอาสีแดงมาใส่ในนี้ โอ้ นั่นหรือเปล่า นี่ไงสีแดง เอาสีไปใส่ในเครื่องก่อนนะ แล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย นี่ เปิดกูด เกรดจบ แล้วก็กดปุ่มมือเขียว อันนี้เหรอ กดปุ่มสีเขียวนี่เหรอ งง อ๋อ นี่ไง นี่โหลดเลยโหลด ตืดตืดตืดเลย โอ้ นี่ทางเปิดแล้ว ไปต่อไปต่อ รีบไปรีบไปรีบไป เร็วๆเลยเร็วๆเลย เพื่อนเราต้องแย่แล้วแน่ๆ เพื่อนน้องตุ๊กตาหยิกหยอยของเรา อะไรเนี่ยทำไมมันมืดจังอะมองแล้วไม่เห็นเลยอะช่วยด้วยไปทางไหน อู้อู้ยินดีต้อนรับ Music Memory เฮ้ย เราจะแสดงรูปแบบสี หลังจากนั้นก็ต้องเลือกมันให้ถูกเหรอ โอ้ต้องถูก ต้องห้ามผิดมากกว่า3รอบด้วย เอาแล้วแหละ เอาแล้ว เอาแล้ว แล้ว แล้ว มีระดับด้วย มา เค้นพลังสมองของเราออกมา ใช้สมองแบบ 300% ดูสิ เราจะรอดไหมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันต้อง อ่ะ ตกรู เฮ้ย มาช่วยก่อน ตกรูสีเขียว เดี๋ยว มาช่วยก่อนดิ เราตกรู อ๋อ นี่ไง นี่ไง ขึ้นมาได้ละ สีเขียว อ้าว สีแดง
White.
สีขาว
Green.
สีเขียว อ๋อ แดง แดง ขาว เขียว อย่างงี้หรอ เอ้ย จำได้ จำได้ ม่วง
Yellow.
เหลือง
Blue.
ฟ้า ม่วง เหลือง ฟ้า ม่วง อันไหนม่วงอะแม่ ม่วง เหลือง ฟ้า เรียบร้อย ไม่ได้กินหรอก ฟ้า
Yellow.
เหลือง แดงฟ้าเหลืองแดง ม่วงฟ้าเหลืองแดงม่วง ฟ้า เหลือง แดง ม่วงปังปุริเย ขาว ฟ้า ส้ม ขาวฟ้าส้มเขียว ขาวฟ้าส้มเขียวเหลือง ขาว ฟ้า ส้ม ส้ม เขียวเหลืองปาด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  วัด เฮ้ย ตกใจเลยอะเมื่อกี้นึกว่าจะให้กดได้ทันโอ้ดูเหมือนว่าเกมจะพังนะเนี่ยเกมเจ๊งกระบงไปแล้วค่ะไงเพราะว่าเรานั้นเทพจัดไงเธอเอ๋ย เราคงต้องกลับไปที่ game station แล้วแหละกลับไปที่เดิมก่อนนะ นั่นไงทางกลับทางกลับป๊าบไปดูเหมือนว่า เราจะกลับมาที่โกดังอะไรสักอย่างหนึ่งอะมีลิฟต์อยู่เราต้องหาลิฟต์ก่อน หาลิฟต์ในโกดัง นี่หรอใช่ปะ I see that แล้วนะพี่มาแล้วน้องไม่มีพลังเราต้องทำไงปลุกใจเขาหรอโอ้ my god นี่มันพังแล้วเดี๋ยวนะเราต้องหา ชิ้นส่วนที่หายไปแล้วก็ เอามาซ่อมนะเพื่อให้ลิฟต์ทำงานได้ โอเค เรา ต้องไปหาชิ้นส่วนที่ว่านั่นแล้วมันอยู่ตรงไหนอะเนี่ย มืดก็มืด โอ้ยขออย่างเดียวเลยหลังจากออกไปจากที่นี่ได้ฉันจะจ่ายค่าไฟ โอ้เจอแล้วบ้านฉันจะได้ไม่มืดแบบนี้นี่เอามาใส่เลยเรียบร้อยปึ๊บ นี่ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์อุ้ยนี่ห้องอะไรอะดูเหมือนจะเป็นห้องเครื่องมืออะไรสักอย่างโอเค เราทำได้ละเรากลับมาข้างบนได้ แล้วก็รีบไปที่ game station ต่อเลยดีกว่า นี่หรอนี่ปะทางนี้ขึ้นปะนี่น่าจะเป็นทางหนีไฟของ game station นะป่ะนะโอ้กลับมาได้แล้ว ว้าว นี่ไง I'm back I'm back ยินดีต้อนรับสู่ Game Station กดคันโยกที่2เพื่อเริ่มเกมโอ้ยยังต้องเล่นอีกเหรอ เอาจริงดิ คงไม่มีทางเลือกอื่นแล้วแหละคงต้องเล่นเกมที่2คือฮะแล้วพบกันใหม่ทางไหนนี่หรอ อะไรอ่ะ วิสอาร์แว็กอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> มันต้องออกเสียงไงเนี่ย นี่มันเจ้า puppy playtime เอ้ยเจ้าฮักกี้เหรอเฮ้ยนี่ก็ล็อกอ่ะ ต้องเข้าไปในนี้หรอ เฮ้ยมืดมากเลยอ่ะ จะมีตัวอะไรออกมาไหมอ่ะ เว้อเว้อ อะไรอ่ะ ให้ตีอ๋อเกมตีติวตุนเหรอ ได้เลยเราจะตียังไงอ่ะอ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยตีอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็ ตีที่รูผนังถ้ามีคนหนีออกมาให้ตีด้วยชุดได้ด้วยมือ โอ้ยคุณแม่ ไม่หนูกลัวแล้วจ้าปล่อยหนูไปเถอะถ้าตีแพ้2ครั้งจะตุยเย่เหรอโอ้ my god เริ่มเกมแล้วแล้วเราจะเห็นได้ยังไงอะมันมืดจะตายเอ้ย นี่ นี่หรอ นี่ไง ตามสีป่ะไม่รู้อะแต่กดไปแล้ว เฮ้ยเขียว นี่ไงนี่อ๋อไม่ต้องตามสีก็ได้ใช่ไหมยังได้อยู่ได้อยู่ไหนมาเลยมา เอามายี่เยี่ยมเลยเยี่ยมมาดิมาก็มาดิคะก็มาดิคะปั๊บเข้าให้ก็มาดิคะก็มาดิคะเลย ไหนอะ อ่ะเห็นเลยเห็นกระตาเห็นกระตา ไหนไหนปั๊บปั๊บปั๊บเข้าให้เร็วดี เอ้ย เอาหมดยังอะโดนปะเนี่ย <laughs> จะตีโดนหรือเปล่าอุ้ยอย่าเร็วนักดิ เดี๋ยวไม่ทันนะอยากเล่นด้วยจริงปะเนี่ยฮะอยากเล่นด้วยต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันหรือเปล่า <laughs> ไหนอะ หมดแล้วเหรอ หมดยัง โอ้ รออะไรอะ เหลืออีกเพียงเกมเดียวโอ้ดีใจมากเลยค่ะคุณแม่ไม่ต้องเศร้าไปนะคะหนูดีใจมากเลยค่ะ <laughs> ไม่ค่ะไม่อยากอยู่ที่นี่อยากกลับบ้านไปก่อนละจ้าโก <laughs> I want to คำใช้มือสีฟ้าหุบปาก What ใช้มือสีฟ้าหุบปาก คืออะไร อ๋อ นู่นเหรอโอ้เป็นลิฟต์ระบบมือดึงโอ้ติดติดติดเฮ้ยนี่มันทางที่เราเคยมาก่อนหน้านี้ ใช่ไหมวะมีไม้ปิดอยู่บนทางเดินน่ะเราคงต้องหาวิธีทำลายมันหารถเข็นซึ่งนี่หรือเปล่านี่คือรถเข็นหรือเปล่า ฮะไอ้ชายไม่น่าใช่ไม่น่าใช่นะคะเอาละค่ะ เร็วๆเลย อุ้ยเฮ้ย เดี๋ยว อุ้ยหายไปไหนแล้ววะ อย่านะเว้ย อย่ามาทางนี้ หนูกลัวแล้วจ้า อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ยกได้ไหมไม่ได้หรออุ๊เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเบอร์รี่ <laughs> น้องเบอร์รี่ช่วยพี่ด้วยนะน้อง ใช้มือสีเขียวเปิดประตูก่อนโอเคเร็วเร็วเลย เบอร์รี่ช่วยพี่ด้วยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเบอร์รี่โอ้โหนาย อย่างช่ำ <laughs> นายมันวัยรุ่นเลือดร้อนนี่มา nice very good เราน่าจะสามารถทำลายกำแพงได้แล้ว เราก็ไปพร้อมเบอร์รี่แล้วกันเบอร์รี่ฉันไปด้วยนะทำไมเบอร์รี่มาให้เรานั่งอะ <laughs> เบอร์รี่เบอร์รี่โอ้โหแรงกว่านี้เบอร์รี่มีแรงแค่นี้ประตูจะพังไหมเนี่ยเฮ้ยโอ้พังด้วยเบอร์รี่เราด้วย เฮ้ยเฮ้ยว้า เงอ